มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดงานมหกรรมเทพสตรี หนึ่งร้อยห้า ปี สร้างพลังท้องถิ่นสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานมหกรรมเทพสตรี หนึ่งร้อยห้า ปี สร้างพลังท้องถิ่นสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี แห่งการก่อตั้ง และสะท้อนบทบาทของมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ที่มุ่งมั่นสร้างพลังความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย พิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัย ณ บริเวณลานธรรม และด้านหน้าอาคารศูนย์กีฬา เมื่อเวลา หกนาฬิกาเก้านาที โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีหลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่หอประชุมหนึ่ง เป็นพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยได้รับเกียรติจากดรกฤษณพงศ์กีรติกร นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรธรรมคุณ ดรเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์หลังจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเป็นพิธีมอบรางวัลเพชรเทพสตรี ประกอบไปด้วยประเภทบุคคลที่มีคุณูปการ หรือสร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยจำนวน สี่ คน ประเภทอดีตอาจารย์ ข้าราชการ พนักงานมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน หนึ่ง คน ประเภทบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน สาม คน ประเภทศิษย์เก่าจำนวน เก้า คน และประเภทนักศึกษาจำนวน สาม คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบรางวัล มูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ยันทอง ประกอบไปด้วยสาขาศิษย์เก่าดีเด่น เพชรสาธิต เทพสตรีจำนวน หนึ่ง คน สาขาคัมภีราจารย์จำนวน สอง คน สาขาปกรณาจารย์จำนวน สอง คน สาขาพลเมืองอาวุโสจำนวน หก คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนต่อด้วยพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาและนักเรียนโรงเรียนสาธิต ประเภทต่างๆ ประกอบไปด้วย ทุนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีมากจำนวน ยี่สิบเก้า ทุน ทุนนักศึกษาสร้างชื่อเสียงในการเข้าร่วมการประกวดแข่งขันจำนวน สิบห้า ทุน ทุนนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน สามสิบสาม ทุน ทุนนักศึกษาที่มีความสามารถด้านกิจกรรมดีเด่นจำนวน สี่สิบสอง ทุน ทุนการศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน สี่สิบสี่ ทุน ทุนสำหรับนักศึกษาโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน สิบสอง ทุน ทุนศิษย์เก่ากลีบยูงจำนวน แปด ทุน ทุนมูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ยันทองจำนวน สี่ ทุน ประธานบริษัทพัฒสสิทรานสปอร์ตจำกัดจำนวน สาม ทุน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนสองพัน บาทครับ